เออเสียงมันออกตรงนั้น
คล้ายๆคล้ายๆที่เราใส่ปะ
ไม่เหมือนนะเสียงมันจะออกตรงนั้นนิดนึงนะ
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTO ART อีกรอบหนึ่งครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านนี่นะครับร้านแต่งรถก็วันนี้เอารถมาทำเอ่อจะเอามารีวิวท่ออ่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะนี่เขาให้มารีวิวท่อตอนนี้ก็กำลังถอด ท่อไปแล้วนี่นี่คือท่อเดิมที่ใส่อยู่แหวะ นี่ฮะฮะฮะเป็น slip-on นะครับท่านผู้ชมนี่ถอดออกมาแล้ว ก็มีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งนะนี่เขาทำ แบรนด์ท่อนะนี่ชื่อว่าแบรนด์นี้เลย Room Rider เห็นไหมนี่ ก็เพิ่งออกมาใหม่เลย ก็เนี่ยเขาอยากได้รูป ว่าตอนที่ไปใส่ของตัวตัวใหม่เนาะตัวรหัส R ว่ามันจะเข้ารูปหรือเปล่าอยากรู้ว่ามันโอเคหรือเปล่านะแต่ว่ามีปัญหาคือว่าท่อที่ ตัดมาใส่คันนี้เขาเขาเขาตัดลึกไปนะทำให้ใส่คันนู้นไม่ได้ ก็จะทำให้ใส่ไปแล้วสตาร์ทให้ฟังไม่ได้นะท่านผู้ชม ก็จะดูได้เฉพาะทรงเนาะว่าเรามาใส่กับคันนี้เรามันเท่ขนาดไหนโอเคเนาะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งท่อแบรนด์ Room Rider เข้าไปใน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนี่เห็นได้ว่าท่อนี่มีความ ใหญ่มากอวบมาก อันนี้ท่อกี่นิ้วนะ ฮะ สามนิ้ว อ่าท่อก็ขนาดสามนิ้วนะก็ถามว่ามันโล่งไหมไม่โล่งเนาะเพราะว่าข้างใน เออข้างในเขามันเล็กเขาเรียกว่าอะไรนะ เออข้างในสองนิ้วแต่ว่า อ๋อเออเป็นเป็นสูตรของทางร้านว่างั้นเออก็ถ้าทำออกมาแล้วราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าพันกว่าบาท เออก็ใครสนใจก็ลองไปติดต่อได้ครับในเพจนี่เลย Room Rider นะใครสนใจท่อแบบ ใหญ่ๆแบบเนี้ยจริงๆก็อยากจะสตาร์ทให้ฟังนะแต่ว่า ไอตัวเนี้ยเอ่อตอนที่ตัดตอนที่ผมตัดใส่ท่อผมอะมันไม่เข้ากับตัวนี้ไงท่อ เออไม่รู้จะสตาร์ทให้ฟังได้หรือเปล่าแต่ลองนิดนึงก็ได้น่าจะได้อยู่ เนาะลองนิดนึงลองนิดนึง
เออเสียงมันออกตรงนั้น
คล้ายๆคล้ายๆที่เราใส่ปะ
ไม่เหมือนนะเสียงมันจะออกตรงนั้นนิดนึงนะ
อ๋อเออก็นี่เป็นเสียง
เล่นมันเลยเสียงว่าว่าท้อเลย
ตอนนี้เป็นเสียงแบบไม่เป็นทางการนะเพราะว่า ตรงเนี้ยมัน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 ไม่แน่นเท่าไหร่มันทำให้มีเสียงออกตรงนี้นะเออให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ แต่ถ้ามันแน่นมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะแต่นี่ตนท่อมันไม่แน่นเท่าไหร่ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคฮะก็เนาะก็เมื่อกี้ที่สตาร์ทได้ฟังเนาะเนี่ยอ่ามันมีเสียงออกตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันมันมันไม่แน่นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่กลับคืนตัว F ของน้องเขาเนาะเดี๋ยวเปิดให้ สตาร์ทให้ฟังอีกทีนึง โอเคโอเคเดี๋ยวเราถอดออกก่อนเนาะโอเค โอเคท่านผู้ชมระหว่างรอท่อผมเปลี่ยนกลับคืนนะเรามาฟังเสียง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้ามาสตาร์ทกันดีกว่า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ท่อกลับสู่คืนรถที่ใส่มาตอนแรกแล้วนี่เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นอย่างไร นุ่มนวลนุ่มนวล โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับท่อ ไลท์ Room Rider เอ้ยไม่ใช่ท่อ Room Rider ไม่พูดผิดนะครับแบรนด์ใหม่ โอเคนอกประมาณนี้ใครสนใจก็ลองไปติดต่อในเพจได้นะครับผมก็เสียงนุ่มๆแบบนี้เลย โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ